せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
พระชายาของท่านอ๋องอัปลักษณ์ยิ่ง บทที่สามสิบสาม นี่มันฝีมือขั้นไหนกันนี่ คะเนด้วยมือก็รู้แล้วว่าในหอสัมภาระของนางมีทองด้วย เซินจี้ไปไม่มีท่าทีว่าจะคืนหอสัมภาระให้นางเลยแม้แต่น้อย โยนส่งให้เซินเฟิงดื้อๆ จากนั้นหันมาพูดกับเจียงหร่วนซาว่า เรื่องนี้ยกให้เซินเฟิงจัดการ ไม่ลำบากให้พระชายาต้องสิ้นเปลืองแรงใจแล้ว นั่นเป็นเงินเก็บทั้งหมดของนางนะ ไม่มีค่าเดินทางก้อนนี้ นางยังจะหนีไปไหนได้ เซินจี้ไปเล่นงานข้าแล้ว เจียงหร่วนซาลอบเข็นเขี้ยวเขียวฟัน เสียใจภายหลังอย่างสุดซึ้ง เลือกหนีทำไมคืนนี้ เลือกหนีออกประตูหลังทำไม ตอนแรกคิดว่าออกทางประตูหลังจะปลอดภัย ไม่ถูกจับได้ ใครจะรู้ว่าเซินจี้ไปไม่เดินเข้าทางประตูใหญ่ดีๆ แต่กลับมาเข้าทางประตูเล็กนี่ หลังจากเซินจี้ไปโยนห่อสัมภาระให้เซินเฟิงแล้ว ก็เดินหน้าทะมึนเข้าข้างใน เจียงหร่วนซาโกรธจนกลายเป็นปลาปักกระเป้า นางกระฟัดกระเฟียดหันไปทางอื่น สบเข้ากับดวงตาค้นหาของรานหลิวฮาวาเข้าพอดี เวนมัวแต่สนใจปกปิดตัวเอง เลยลืมรานหลิวฮาวาไปเสียสนิท นางได้ยินหมดเลยหรือ บทบาทท่านลุงกับหลานสาว ยังจะรักษาไว้ได้อย่างไร เออเออ ต่อให้เจียงหร่วนซา มีวาทศิลป์ล้ำเลิศอย่างไร ตอนนี้ก็แต่งข้ออ้างออกมาไม่ได้เลยสักอย่าง กลับเป็นหรานหลิวฮาวาที่ยิ้มขึ้นมาก่อน ช่างเถอะ ข้ารู้หมดแล้ว เจ้ารู้หมดแล้วหรือ เจียงหร่วนซามีสีหน้าโศกเศร้า ท่านอ๋องไม่ได้จงใจปกปิดสถานะ เมื่อครู่ระหว่างทางที่มา ข้าก็รู้แล้ว เขาคือจิ้งอันอ๋องเซินจี้ไปผู้โด่งดัง รานหลิวฮาวาพูดยิ้มยิ้ม จิ้งอันอ๋องมีแค่ท่านหญิงหลงเจินเป็นน้องสาวเพียงคนเดียว ตามที่ข้ารู้ ท่านหญิงหลงเจินอายุแค่สิบสองปี ยังไม่ถึงวัยออกเรือน ย่อมไม่สามารถมีลูกสาวได้ นางมองเจียงหร่วนซาวแวบหนึ่ง พูดออกมาตรงๆ ใต้เท้าเซินเฟิง เรียกท่านว่าพระชายา ดังนั้นท่านไม่มีทางเป็นหลานสาวของเขา ถ้าข้าเดาไม่ผิด ท่านคงเป็นภรรยาของเขา สมแล้วที่เป็นนางเอก เวลาที่ควรฉลาดก็ไม่ซื่อบื้อขาวหวานเลยสักนิด เจียงหรวนซาลูบจมูก อะไรที่เรียกว่าความกระอักกระอ่วน แกล้งปลอมตัวเป็นหลานสาวจับคู่สามีกับโฉมงามอ่อนหวาน แต่ถูกคนจับได้คาหนังคาเขา เจียงหรวนซารู้สึกว่าภาพลักษณ์ตัวเองในใจหรานหลิวฮวาตอนนี้ คงไม่ต่างอะไรกับพวกแม่เล้า ตกต่ำไร้เกียรติเกินไปแล้ว หรานหลิวฮวามองแผ่นหลังที่ห่างออกไปไกลของเซินจี้ไป จากนั้นก็ถามว่า ข้ามีความรู้สึกแปลกๆอย่างหนึ่ง ท่านกำลังจับคู่ข้ากับท่านอ๋องใช่หรือไม่ เฮ้อ เอาเถอะ เรื่องแย่ๆนี่ นางแบกรับไว้คนเดียวก็พอแล้ว อย่าให้กระเทือนไป ถึงภาพลักษณ์เซินจี้ไป ในใจหรานหลิวฮวาเลย ขอโทษจริงๆที่หลอกเจ้า แต่ข้ารับประกันได้ว่า แม้ข้ากับท่านอ๋องจะได้ชื่อว่าเป็นสามีภรรยากัน แต่ความสัมพันธ์ของพวกเราแย่มาก ยิ่งไปกว่านั้น เจียงหรวนซาเอ่ย นางยังพูดไม่ทันขาดคำ หรานหลิวฮวาก็ยิ้ม เรื่องนั้นข้ารู้แล้ว น้องสาว ทำไมเจ้ารู้ไปหมดทุกเรื่องเลยล่ะ หรานหลิวฮวากัดริมฝีปาก ท่าทางเขินอายเล็กน้อย บุรุษมีสามภรรยาสี่อนุ เป็นเรื่องปกติมาก ยิ่งไปกว่านั้น เขายังเป็นถึงจิ้งอันอ๋องผู้มีเกียรติ ข้าไม่ใส่ใจ ท่านไม่จำเป็นต้องปิดบังข้า พูดจบนางก็หน้าแดงเรื่อ หมุนกายเดินเข้าจวนอ๋อง เจียงรวนซางุนงง นางได้ยินว่าอะไรเนี่ย นางไม่ใส่ใจหรือ นี่นับว่าราหลิวฮวา สารภาพรักอ้อมๆ กับเซินจี้ไปหรือไม่จริงดังคาด หลังจากเซินจี้ไปเป็นวีรบุรุษช่วยสาวงาม แทนเซินซูหัว เป้าหมายที่รานหลิวฮวาตกหลุมรักแรกพบก็เปลี่ยนไป พลังของการตกหลุมรักแรกพบช่างยิ่งใหญ่มาก ถึงขั้นไม่ใส่ใจเรื่องที่อีกฝ่าย มีภรรยาเอกอยู่แล้วเสียด้วย จริงสิ นางเกือบลืมไป ตนทะลุเข้ามา ในนิยายดราม่า รานหลิวฮวาเป็นตัวตน ที่กวักการทรมานทรกรรมเข้าหาตัวเองอยู่แล้ว ในเนื้อเรื่องเดิม นางเผชิญหน้ากับสาวงามในวังหลังของฮ่องเต้ พล็อตเรื่องที่ได้รับกลายเป็น โดนทรมานแล้วมีความสุข โดนทรมานหนึ่งที สบายใจไปอีกนาน เจียงหรวนซาครุ่นคิด พูดกับตัวเองด้วยเสียงแผ่วเบา เขาไม่เหมือนกันเซินจี้ไปกับเซินซูหัวไม่เหมือนกันเซินจี้ไปจะอยู่เคียงคู่หนึ่งเดียวชั่วชีวิตไม่มีทางปันใจเป็นอื่นไม่มีทางทำให้คนรักของตัวเองต้องตกอยู่ท่ามกลางความโศกเศร้าตรอมตรมเจียงหลวนซารู้สึกซับซ้อนขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกนางเดินลากฝีเท้าหนักอึ้งเข้าไปในจวนอ๋องเซินจี้ไปกับเซินเฟิงรออยู่ในลานเซินเฟิงเห็นบรรยากาศแปลกๆเล็กน้อยก็คิดว่าเจียงหลวนซาถือสาที่เซินจี้ไปพาสตรีคนหนึ่งกลับมาด้วยทั้งที่เป็นยามวิกาลเขารีบรุดขึ้นหน้าอธิบายเสียงแผ่วกับเจียงหลวนซา พระชายาระหว่างที่พวกเรากลับมาจากจวนแม่ทัพก็บังเอิญเจอแม่นางหลานเข้าอันธพาลหนก่อนพวกเราส่งมอบให้ทางการแล้วแต่ข้ากังวลว่าท่านอ๋องออกหน้ามากเกินไปจะนำพาปัญหายุ่งยากมาให้คราวที่แล้วจึงไม่ได้ชี้แจงชื่อเสียงเรียงนามไว้เซินเฟิงหยุดไปแวบหนึ่งก่อนพูด อันธพาลนั่นมีคนหนุนหลังอยู่บ้างโดนขังอยู่วันหนึ่งก็ได้รับการปล่อยตัวออกมาแล้วพาคนไปหาเรื่องยังที่พักแม่นางรานพวกเราเจอเข้าพอดีเลยช่วยแม่นางรานไว้อีกครั้ง พระชายาท่านอ๋องไม่อยากเหลือจุดอ่อนให้คนเข้าใจผิดเลยเข้าทางประตูหลังเซินเฟิงพูดด้วยน้ำเสียงร้อนใจ ท่านอย่าได้คิดมากเด็ดขาดเลยนะขอรับเจียงหลวนซาพันรู้สึกขึ้นมาว่าเซินเฟิงช่างทำให้คนประทับใจจริงๆเขามักกังวลใจเพื่อสามีภรรยาแต่ในนามอย่างพวกเขาเป็นประจำอันที่จริงนางไม่ได้คิดมากนางอยากให้เซินจี้ไปอุ้มคนงามกลับบ้านใจแทบขาดนางเข้าใจความปรารถนานี้ไปว่าเป็นการตอบแทนที่เขาช่วยทำให้นางได้คืนสู่รูปโฉมเดิมเซินจี้ไปยืนอยู่ในลานพักใหญ่แล้วไม่ง่ายเลยกว่าคนที่รอจะมาถึงนางกลับเอาแต่อ้อยอิงฟังเซินเฟิงพูดจาไม่คิดจะมาอธิบายกับเขาเลยสักนิดนับตั้งแต่วันนั้นที่ออกจากเขาตัวต้องนางมีสายตาเลื่อนลอยขณะปฏิเสธจะตอบคำถามเกี่ยวกับอนาคตของพวกเขาเขารู้สึกขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยว่านางอยากไปจากเขาเขาเห็นนางเขียนจดหมายแล้วก็ได้ยินคำอธิษฐานของนางตอนกราบไหว้เจ้าแม่กวนอิมพูดคลุมเครือเกี่ยวกับเรื่องหนีอะไรสักอย่างนับวันเงามืดในใจเขาก็ยิ่งขยายใหญ่กระทั่งเมื่อครู่เขารับห่อสัมภาระหนักอึ้งห่อนั้นมาสุดท้ายก็แน่ใจแล้วว่านางคิดจะไปจริงๆพวกเขามีกระทั่งลูกชายบุญธรรมด้วยกันแล้วแต่นางกลับคิดจะไป ไม่ชอบขนาดนั้นเลยหรือ ถึงขนาดว่าทนอยู่ข้างกายเขาต่อไปไม่ได้เชียวหรือเซินจี้ไปกำหมัดแน่นอยู่ข้างกายโดยที่เขาไม่รู้ตัว มานี่เซินจี้ไปอดทนจนทนไม่ไหวอีกแล้วสุดท้ายก็เอ่ยปากเจียงหรวนซามองรานหลิวฮาวาที่ยืนอยู่ไม่ไกลแวบหนึ่งขยับเข้ามาใกล้อย่างอิดออดแต่รักษาระยะห่างหนึ่งช่วงแขนกับเซินจี้ไป ยืนอยู่ไกลขนาดนั้นทำไมกลัวว่าข้าจะตีเจ้าหรือเซินจี้ไปโมโหจนยิ้มแล้วเจียงหลวนซาขยับไปทางเขาหนึ่งก้าวเล็กๆอย่างประจบประแจง ที่ไหนกันล่ะข้าทำเพราะหวังดีกับท่านไม่ใช่หรือพวกเราต้องแสดงท่าทางมีสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อกันแบบนี้ถึงจะเข้าใกล้วันที่ท่านได้อุ้มคนงามกลับบ้านอีกหนึ่งก้าวเซินจี้ไปสะกดข่มความวู่วามที่อยากถามนางเสียเดี๋ยวนั้นเอาไว้แค่เลือกหยิบคำถามหนึ่งออกมาถามออกไปส่งๆ จะจัดการนางอย่างไร ให้นางไปอยู่ที่ไหนเจียงหรวนซาเข้าใจว่าเขากำลังถามเรื่องจัดที่ทางให้รานหลิวฮาวาจึงมองเขาด้วยความฉงนสุดขีด คืนนี้นางไม่ได้จะนอนกับท่านหรือ นางถามเสียงเบาพอพูดจบก็รู้สึกว่าตนผงผางเกินไปหน่อยจึงเปลี่ยนวิธีพูดใหม่ เออความหมายของข้าคือ นางไม่ได้จะอยู่ที่เรือนท่านหรอกหรือสีหน้าของเซินจี้ไปดำทะมึนไม่น่ามองถึงขีดสุดตอนได้ยินนางพูดประโยคนั้นออกมา ทำไมนางต้องอยู่ในเรือนข้าด้วยเซินจี้ไปกัดฟันกรามตอนเค้นคำพูดลอดไรฟัน นางไม่ใช่เพื่อนของเจ้าหรอกหรือ วันนี้ระหว่างทางไปจวนแม่ทัพเจียงหลินซีเคยพูดกับเขาว่า พี่เขยพี่สาวของข้าเดียวดายมากมาตลอดนางไม่มีเพื่อนที่ไหนถ้าเป็นไปได้ท่านก็อยู่กับนางให้มากๆนะขอรับเจียงหลินซีใส่ใจเรื่องลำดับอาวุโสมากมักเรียกเขาว่าท่านอ๋องอยู่ตลอดนี่เป็นครั้งแรกที่เรียกเขาว่าพี่เขยไม่รู้ทำไมพอได้ยินสองคำนี้แล้วคนฟังถึงรู้สึกสบายใจขึ้นมาอย่างน่าประหลาดเซินจี้ไปเก็บคำพูดของเจียงหลินซีไว้ในใจประจวบกับระหว่างทางกลับจวนอ๋องเขาบังเอิญพบรานหลิวฮาวาที่ถูกโอหยางเหรินเจียตามรังควานอีกรอบถ้าเขาเข้าใจไม่ผิดวันนั้นเจียงหรวนซาตั้งใจลงจากรถม้าไปหารานหลิวฮาวาเหมือนจะอยากเป็นเพื่อนกับรานหลิวฮาวาคนนี้มากเซินจี้ไปคิดเขาย่อมสามารถใช้สถานะของสามีภรรยาอยู่เคียงข้างเจียงหรวนซาไปทั้งชีวิตได้แต่มนุษย์เรานั้นจะมากจะน้อยก็ต้องการเพื่อนสักคนสองคนและเพราะคิดเช่นนี้เขาถึงยื่นมือช่วยรานหลิวฮาวา รวมถึงพาคนกลับจวนมาด้วย ตั้งใจจะให้อยู่เป็นเพื่อนเจียงหร่วนซา แต่ตอนนี้นางกลับอยากให้หลานหลิวฮาวาอยู่ในเรือนเขา นี่มันความคิดสุดอันตรายอะไรกัน เจียงหร่วนซาจ้องหน้าเซินจี้ไป อดไม่ได้ต้องกลืนน้ำลายลงคอ แซงทำเป็นพูดด้วยความกล้าหาญ ท่านเบาเสียงหน่อย นางได้ยินเข้าจะคิดอย่างไร หัวใจของเด็กผู้หญิงน่ะอ่อนไหวมากนะ ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว เซินจี้ไปพูดเสียงเย็น เจียงหร่วนซาร้อนใจ อยากอุดปากเขาจะแย่ ชายแท้แบบนี้ถูกลิขิตให้อยู่คนเดียวไปตลอดชาตินั่นแหละ เสี่ยวไปชอบคนผู้หนึ่งก็ต้องดูแลความรู้สึกนางนะ แบบนี้ท่านจะให้แม่นางหลานชอบท่านได้อย่างไร เจียงหร่วนซาพูดจากใจจริง แม้ตอนนี้นางจะทำให้หลานหลิวฮาวาหลบเลี่ยงเซินซูหัวได้แล้ว แต่ก็ยากจะรับประกันว่าพวกเขาจะไม่มีโอกาสเจอกันอีก หากเซินจี้ไปไม่รีบฉวยโอกาสคว้าหัวใจหลานหลิวฮาวาเอาไว้ตอนนี้ บ่มเพาะความรู้สึก รอจนเซินซูหัวที่มีรัศมีพระเอกประดับกายโผล่ออกมา เขาจะสู้ไหวได้อย่างไร เจียงหร่วนซารู้สึกว่าตัวเองคิดเพื่อเขาทุกหนทาง เซินจี้ไปนิ่งไปนาน จากนั้นถึงค่อยๆเข้าใจ นางกำลังเชื่อมวาสนาด้ายแดง ให้เขากับหลานหลิวฮาวาอยู่ บางแห่งในหัวใจเยียบเย็นลงอย่างรวดเร็ว สตรีคนอื่นใช้สารพัดลูกไม้เพื่อแย่งชิงความโปรดปราน หนึ่งร้องไห้สองโวยวาย สามแขวนคอตาย เพื่อไม่ให้สามีรับภรรยาใหม่ แต่เจียงหร่วนซาทำอะไร นางต้องไม่สนใจเขาขนาดไหนกันแน่ ถึงสามารถผลักเขาไปอยู่ข้างกายคนอื่นได้ ท่านอ๋องโกรธมาก ผลที่ตามมาร้ายแรงยิ่งนัก ข้าคิดว่านางเป็นเพื่อนของเจ้า หากไม่ใช่ เช่นนั้นก็เชิญนางกลับไปซะ เซินจี้ไปรู้สึกว่าไฟโทสะในร่างกายตัวเองพวยพุ่ง แต่น้ำเสียงของเขากลับเย็นชายิ่ง เจียงหร่วนซา เจ้าอย่ารังแกกันเกินไปนัก ว่าจบเขาก็สะบัดชายเสื้อ เดินจากไปโดยไม่หันหลังกลับมามอง เจียงหร่วนซาจะไปจับไว้ตามจิตใต้สำนึก แต่คว้าชายแขนเสื้อเขาไม่ได้ด้วยซ้ำ เซินเฟิงยืนอึ้ง มองท่านอ๋องเดินกระฟัดกระเฟียจากไป รู้สึกตอบสนองไม่ทันเล็กน้อย ไม่จริงน่า ทะเลาะกันจริงๆหรือไอ้ยา หญิงงามก่อหายนะจริงด้วย เขามองหลานหลิวฮาวาเงียบๆแวบหนึ่ง ก่อนจะเร่งรุดตามเซินจี้ไปออกไป เจียงหร่วนซายืนนิ่งอยู่ที่เดิม ขณะยกมือค้างกลางอากาศ นางรู้สึกว่าตนเองรุนแรงเกินไปหน่อย เซินจี้ไป ดีร้ายอย่างไรก็เพิ่งมีความรักครั้งแรก นางดันไปเปิดโปงความในใจเขาเสียได้ เฮ้อ เขาต้องเขินอายมากแน่นอน อับอายจนกลายเป็นโกรธ ผ่านไปพักใหญ่ เจียงหร่วนซาถึงดึงสติกลับมาได้อย่างงงๆ มองหรานหลิวฮวาที่ยืนอย่างระมัดระวังอยู่ข้างประตู นางเดินเข้าไป พูดอย่างกระอักกระอ่วนว่า เออ เหมือนข้าเคยพูดสินะ ว่าความสัมพันธ์ของข้ากับท่านอ๋องแย่มาก รานหลิวฮวากระพริบตาปริบๆ พยักหน้าอย่างว่าง่าย ข้าดูออก เจียงหร่วนซาถอนหายใจอย่างจนปัญญา เฮ้อ เจ้าตามข้ามาเถอะ นางพาหรานหลิวฮวาเดินเข้าไปในเรือนของตน ทำเรื่องอะไรก็ต้องทำให้ถึงที่สุด คนงามผู้นี้นางจะช่วยรับไว้แทนเซินจี้ไปก่อนชั่วคราวแล้วกัน ท่านอ๋อง เซินเฟิงยืนอยู่ข้างกายเซินจี้ไป เห็นเขายืนมองดวงจันทร์กลมโตนอกหน้าต่าง พลางสูดลมหายใจเข้าลึกๆ สิบห้าครั้งเต็มๆ กว่าจะค่อยๆสงบสติลงได้ ไม่ต้องพูดถึงถ้วยชาที่ถูกเขาบีบแตกหลายใบเหล่านั้นเลย เซินเฟิงติดตามเซินจี้ไปมานาน นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นเขาโกรธจนพูดไม่ออกจุจุ ความอดทนของพระชายานี่กว้างใหญ่จริงๆ พูดมา เซินจี้ไปบีบสันจมูก รู้สึกว่าพูดมากกว่านี้แม้แต่คำเดียวยังสิ้นเปลืองแรง เซินเฟิงเอ่ย ส่งคนไปตรวจสอบแล้ว รานหลิวฮวาเป็นคนต้าชิง แต่โตที่หลงฉือ ว่ากันว่ามาต้าชิง เพื่อตามหาครอบครัว แต่ภูมิหลังสถานะที่ลึกลงไปกว่านี้ของนางยังต้องส่งคนไปตรวจสอบที่หลงฉือขอรับ ตรวจสอบเถอะ เซินจี้ไปอดขมวดคิ้วไม่ได้ รานหลิวฮวาดูแล้วใส่ซื่อไร้พิษภัย แต่ถึงอย่างไรภายหน้าก็เป็นคนที่จะอยู่ข้างกายเจียงหร่วนซา ตรวจสอบให้ปรุโปร่งไว้เป็นดี เซินจี้ไปนึกถึงการสันนิษฐานอะไรก็ไม่รู้ ที่เจียงหร่วนซามีให้เขากับรานหลิวฮวาขมับอดเต้นกระตุกไม่ได้ ถ้วยชาในมือแตกดังเพร้ง ถ้านางกล้าคิดแบบนั้นต่อ ก็ไม่มีภายหน้าแล้ว พรุ่งนี้เขาจะส่งรานหลิวฮวากับหลงฉือ ให้พวกนางไม่ได้พบหน้ากันอีกเลยตลอดกาล ตัดความคิดเหลวไหลเลอะเทอะของเจียงหร่วนซาทิ้งเสีย เซินเฟิงไม่วอกแวก นับในใจเงียบๆ ถ้วยชาที่โดนบีบแตก นี่เป็นใบที่เจ็ดแล้ว หลายวันมานี้พระชายามีท่าทีแปลกๆอะไรหรือไม่
เซินจี้ไปปรับอารมณ์พลางถามอีกฝ่าย
เหล่าหวังบอกว่าหลังจากพระชายากลับจากจวนแม่ทัพก็หดหู่ซึมเศร้าขอรับ
เซินเฟิงย้อนนึกพลางกล่าว
ชุนหัวเองก็บอกว่าหลังจากคุณชายน้อยเจียงจากไปแม้แต่ข้าวพระชายาก็กินไม่ลง
ประกายตาเซินจี้ไปมืดครึ้มตั้งแต่กลับมาจากจวนแม่ทัพก็ไม่ร่าเริงเลยหรือก่อนหน้านี้นางมีโอกาสหนีไปตั้งเยอะแยะทำไมต้องเลือกหนีหลังจากวันที่เจียงหลินซีจากไปแล้วด้วยเซินจี้ไปนึกถึงท่าทางเหม่อตะลึงของเจียงหรวนซาหลังจากพบหน้าหนิงชิงซูไม่รู้จะควบคุมความเปรี้ยวฝาดขมขื่นในหัวใจอย่างไรสมองผุดความเป็นไปได้พิสดารอย่างหนึ่งขึ้นมา หรือว่าที่นางจะไปคราวนี้เพราะจะตามเจียงหลินซีไปพึ่งพิงหนิงชิงซู
ห่อสัมภาระที่เอามาจากพระชายาเมื่อกี้ล่ะ
เซินจี้ไปถามขึ้นกระทันหันเซินเฟิงส่งห่อสัมภาระให้ทันทีได้ยินเซินจี้ไปกำชับอีกว่า
ไปบอกเหล่าหวังนับตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องส่งเงินให้เรือนพระชายามีความต้องการอะไรก็ให้ชุนหัวกับฉิวฉือไปขอกับทางเหล่าหวัง
ดูท่าคงทะเลาะกันหนักมากแม้แต่เงินก็ไม่ให้แล้วแต่ท่านอ๋องมีบัญชาเซินเฟิงได้แต่รับปากหันกายไปตามหาเหล่าหวังราตรีดึกสงัดเซินจี้ไปยืนอยู่พักหนึ่งก็หมุนตัวไปแก้ห่อสัมภาระนอกจากเสื้อผ้าที่ซักสะอาดจำนวนหนึ่งที่เหลือก็คือแก้วแหวนเงินทองกับตั๋วเงินปึกหนึ่งดูท่านางคงเอาเงินเก็บทั้งหมดของตนออกมาแล้วสิ่งเดียวที่ไม่ได้เอาไปก็คือเทียนเสียงกุ้ยอันนั้นที่เขามอบให้นางปิ่นระยานั่นจะพูดอย่างไรก็พอฝืนนับได้ว่าเป็นของขวัญชิ้นแรกที่เขามอบให้นางนางยังมอบตุ๊กตาสามีภรรยาเป็นของขวัญตอบแทนให้เขาด้วยพอคิดแบบนี้ปิ่นระยะมีค่าเทียบเท่ากับของแทนใจแต่นางกลับไม่ได้เอาไปด้วยเซินจี้ไปสงบสติมัดห่อสัมภาระให้เรียบร้อยก่อนจะเอาเก็บไว้ในตู้หลายวันมานี้เขาพอจะเข้าใจต้นสายปลายเหตุแล้วเจียงหร่วนซาไม่ชอบตนเมื่อก่อนที่นางดีต่อเขาน่าจะแค่อยากปกป้องตัวเองอยากหาที่ทางปลอดภัยสักแห่งให้ตัวเองในจวนอ๋องแต่ทำไมนางต้องไปด้วยเซินจี้ไปพลันไม่เข้าใจแต่หัวใจเขายามนี้มีแค่ความคิดเดียวตัดช่องทางการเงินนางซะให้นางหนีไปไหนไม่ได้ครู่ต่อมาท่านอ๋องที่แต่ไหนแต่ไรก็ดูแคลนเรื่องรักๆใคร่ๆมาทั้งชีวิตพลันหุบยิ้มเซินจี้ไปหนอเซินจี้ไป นึกไม่ถึงเลยว่าจะมีวันที่เจ้าเองก็ทุกข์เพราะความรักเช่นกัน เจียงหร่วนซาที่ถูกตัดเส้นทางการเงินหลายวันมานี้ ทุกข์ใจเป็นพิเศษ ไม่มีค่าเดินทาง นางยังจะหนีอย่างไร นางหดหู่จนกินข้าวไม่ลงแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ไม่รู้ว่าหลายวันมานี้เกิดเรื่องอะไรขึ้น อย่าเยียนหุยที่ปกติจะถูกเซินจี้ไปหิ้วไปเรียนหนังสือ ฝึกวรยุทธ์ทุกวัน จู่ๆกลับว่างจัด ตามวอแวนางได้ทุกวี่ทุกวัน เจียงหร่วนซามีพวงกุญแจห้อยขา เพิ่มขึ้นมาอันหนึ่งโดยไม่ทันตั้งตัว อย่าว่าแต่หนีเลย แม้แต่จะไปสุขายังยากเย็นสุดๆ หลังจากเป็นสตรีในห้องหอผู้ขุ่นเคืองอยู่ติดกันหลายๆวัน ในที่สุดเจียงหร่วนซาก็กระตุ้นตัวเองขึ้นมา ไม่ได้ นางต้องหนี ราหลิวฮวาเข้ามาอยู่ในจวนอ๋องแล้ว นางไม่หนีแล้วจะให้อยู่ฉลองปีใหม่หรือไง ยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้ราหลิวฮวาอาศัยอยู่ในเรือนนาง เซินจี้ไปก็ทำเก๊กอีกแล้ว ไม่รู้ว่าเพราะถูกนางเปิดโปงใช่หรือไม่ เขาเลยอับอายจนโกรธ พอลองนับดูแล้ว พวกเขาก็ไม่ได้เจอหน้ากันมาหลายวัน ถ้านางยังไม่หนีอีก ก็จะกลายเป็นคนชั่วที่ขัดขวางการพัฒนาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ แต่ไม่มีค่าเดินทาง นางจะหนียังไง
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ